สวัสดีครับผมชัยโตรบุรีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่30มีนาคมปี2568นะครับเวลาครับ บ่าย 1นะฮะ บ่าย 1ถ้วนนะครับก็เป็น EP 2นะครับสำหรับ W212 นะครับ มาจอดตามนัดนะครับใส่อะไหล่3ชิ้นนะครับวันนี้นะฮะก็มาจอดประมาณสักเที่ยงครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้คงจะปล่อยรถแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีรายการอะไรบ้างครับ นะเป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับแต่เราก็ไม่ได้หยุดหรอกครับ ลูกค้ามาจอดรถให้นะครับ นี่ฮะ รายการแรกนะครับจะเป็นยางกันฝุ่นครับ นะโช้คคู่หน้าครับนี่ฮะ นะครับ EP 1นะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าหน้าที่การทำงาน ทำหน้าที่อะไรนะครับยางกันฝุ่น2ลูกครับซ้ายขวาบวกยางกันกระแทกครับโช้คคู่หน้า ครับ รายการที่2นะครับเป็นลูกหมากกันโคลงครับ นะของเทียบหน้าตานกครับนะทั้งคู่เลยฮะซ้ายบวกขวานะครับ2ชิ้นแบบนี้ครับ นะครับ นะท่านลูกค้าดูตามไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับนี่รถของท่านนะเพิ่งมาจอดตอนเที่ยงครับอู่ชัยออโต้ลพบุรีครับ แล้วก็รายการที่3นะครับเป็นโช้คนะฮะของแซดนะครับ นะเป็น เดี๋ยวผมออกมาให้ดูฮะเนี่ย นะใหม่แกะของนะครับ ออกแป๊บนึงนะพอดีมันตก เดี๋ยวนะเอาออกมาให้ดูทั้งสองอันเลยครับ นะก็ไม่ค่อยมีเสียงพูดนะพอดี หยุดไป 3-4 วันนะขออภัย นะเพราะว่าทำโรงรถนะเหนื่อยนะครับ นะ ทำโรงจอดรถให้ลูกค้าใหม่นะครับนะก็เลยไม่มีเวลาออกคลิปครับ นะครับตอนนี้ก็ถ่ายให้ท่านดูนะครับนี่ฮะโช้คของต้นนะ ของใหม่ครับ number นี้เลยครับ นะของแซดแหละครับ นะ บูทก็ใหม่นะครับเนี่ยฮะ นะบูทก็ใหม่ฮะ ทั้งคู่เลยนะครับนะ แกนโช้คก็ใหม่นะครับหัวก็ใหม่นี่ฮะแกนโช้คไม่มีริ้วมีรอยนะครับแกนโช้ค ก็ใหม่ทั้งคู่นะ ทั้งหมด3รายการครับนะ ก็มีใบคู่มือของโช้คมาให้ด้วยนะครับนะติดมาในกล่องครับ วิธีการใส่นะครับนี่ฮะจะมีวิธีการใส่บอกอยู่ในนี้นะครับ นะว่าใส่อย่างไรนะถอดตัวไหนนะฮะ นี่ครับ แล้วควรจะจับ ตัวโช้คตรงไหนนะถึงจะใส่ได้นะครับ นะก็มีคู่มือบอกมาทั้งหมดเลยครับนะการรีวิวนะการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันโช้คอะไรทำนองนี้ครับ นะครับ ก็โอเคครับไทเกอร์กำลังถอดโช้คหลังอยู่นะครับตอนนี้นะตามที่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ EP 2นะ ก็เราจะดำเนินการตามที่ได้แจ้งไว้นะครับ3รายการครับ แล้วก็พรุ่งนี้คงจะส่งรถนะครับไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเที่ยงนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยครับวันอาทิตย์นะครับ นะก็เดี๋ยวเราไปดูครับไทเกอร์กำลังรื้อครับ ไทเกอร์ไงลูกหรือโช้คหลังนะลูกนะ คันนี้เนาะเดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับโช้คหลังครับ ยางกระแทกหลังเละเลยครับเนี่ยฮะ นะครับน่าจะเป็นต้นเหตุจากเสียงแหละครับที่เกิดขึ้นนะอีอาร์อีอาร์เวลา ขับเคลื่อนใหม่ๆนะครับจะมีเสียงนะ ส่วนยางกันฝุ่นก็เนี่ยเป็นผงเลยครับ เนี่ยยุ่ยครับหลุดเป็นฟองน้ำเลยครับ นะตามท่านเห็นนะครับหมดสภาพนะครับ นะหมดทั้งแกนโช้คครับหมดทั้งลูกยางกันกระแทกครับ นะครับ นะแต่ไม่รู้ว่าแม่ไม่ได้สั่งยางกันฝุ่นมาด้วยมั้ง
ไม่รู้ครับ
มาแต่โช้ค นะน่าจะลืมยางกันฝุ่นแล้วมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับเจ๊กุ๊กครับน่าจะลืมยางกันฝุ่นโช้คด้วยครับ ยางกันกระแทกด้วยครับมาแต่โช้คนี่ฮะ ข้างนี้มียางกันฝุ่นอยู่ครับ ยางกระแทกไม่มีนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ฮะแล้วก็มีรอยเบียดตรงนี้ครับ เดี๋ยวถอดออกมาครับยางกันฝุ่นมีข้างเดียวเองครับ แต่ข้างนึงไม่มีนะ ก็เราสั่งแต่โช้คครับ พอดีคันนี้ลูกค้าไม่ได้จอดรถนะครับ เป็นการตกลงกันแล้วก็โดยที่ ผมบอกว่าโช้คมีเสียงดังแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะแล้วก็โทรมาแจ้งว่าอยากจะเปลี่ยนโช้คด้วยนะ แต่ไม่ได้ตรวจสอบซ้ำครับว่ามีอะไรที่มันต้องเปลี่ยนไปด้วยกันนะ เราจึงสั่งแต่โช้คคู่หลังมานะครับ นะเนี่ยครับตามที่ท่านเห็นนี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถอดมาแล้วมันเสียเวลานะครับเสียค่าแรงนะครับต้องเปลี่ยนให้ครบชุดนะครับ แล้วลูกค้าก็จะใช้รถด้วยครับพรุ่งนี้นะ ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะจอดเท่าไหร่ แล้วก็ขอจอดไว้วันหนึ่งก็ยังลำบากแล้วเลยครับแล้วเดี๋ยวต้องสั่งยางลูกนี้พรุ่งนี้ครับ
สรุป
ก็จะมาอีกวันหนึ่งครับ
ให้ถอดไปเนี่ยเพราะลูกยางกระแทกไม่ดีอ่ะต้องรอใช่ไหม
ถอ ดแล้วลูกต้องถอด ยางกระแทกก็ไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราดูด้วยครับว่ามีของเราไหมนะใส่ยางกันฝุ่นไปด้วย นะเพื่อจบปัญหาไปนะไม่งั้นจะต้องรออีกวันหนึ่งครับ นี่นะครับที่เหตุผลที่ผมบอกว่าเวลาทำรถนะต้องให้รอนะครับ นะแล้วก็ถ้าไม่รอเนี่ยก็คือว่าลำบากนะครับการ service อย่างสมบูรณ์มันลำบากมากครับ ไม่จอดรถนะครับเป็นการโทรแจ้งกันเฉยๆนะซึ่งการตรวจสอบไม่ละเอียดการเบิกอะไรมาก็ไม่ละเอียดเพราะนั้น เกิดความผิดพลาดเดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อนครับ นะนี่ฮะรอยเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่เลยครับ เพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมาแกะกล่องเลยครับ นี่ฮะขี้ฝุ่นยังไม่ก่อเลยฮะ ขี้ฝุ่นผ้าเบรกไม่ก่อเลยครับเนี่ยใหม่แกะกล่องเลยครับ แต่ไม่ได้เป็นที่เรานะครับก็ชี้ดูเฉยฮะเดี๋ยวเราตามไปดูครับชุดหน้าด้วยไหม ชุดหน้าด้วยครับ นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยฮะแกะกล่องเลย นะ ก็เขาสั่งแต่เราโช้คนะครับไม่เป็นไรครับนี่ฮะโช้คหน้าซ้ายนะครับ ยางกันฝุ่นกันกระแทกเละนะเดี๋ยวเราจะถอดโช้คหน้าด้วยนะครับทั้งคู่ซ้ายขวา นะครับ ก็ โอเคนะครับตามนั้นแหละฮะนะฮะ ตามที่ได้แจ้งไปนะเพราะว่าเรามาแต่โช้คหลังนะไม่มีกันฝุ่นมาด้วยนะเห็นไหม ในกล่องไม่มีนะครับ นะอันนี้ก็คือการกระแทกคู่หน้า ยางกันฝุ่นโช้คคู่หน้าครับ นะเดี๋ยวเราลองค้นหาดูจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คงต้องจอดอีกนะฮะ นะ ไม่รู้ลูกค้าจะประสงค์จอดหรือเปล่านะครับเพราะวันเดียวก็ยังนั่นแล้วเลยนะลำบากใจนิดนึงฮะ ก็อยากจะแจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับว่าเวลาอู่ทำงานนะ ขั้นตอนต่างๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์นะครับ มันจะต้องมีการ เช็ครถอย่าง ละเอียดรอบคอบแล้วจึงเสนออะไรแล้วจึงมาจอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรกันนะครับโดยที่เวลาต้องไปตามจำนวน ของจำนวนอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นเนี่ย ปัญหาก็จะ ตกอยู่กับทั้งสองฝ่ายแหละครับอู่ก็จะ ทำแบบไม่สมบูรณ์ นะพอ แจ้งลูกค้าไปลูกค้าก็จะอาจจะจอดรถไม่ได้นะครับนะพอไปรื้อเจอที่อื่นก็บอกอ้าวทำไมเปลี่ยนแต่โช้คยางกระแทกไม่เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแจ้งผมผมก็รอได้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบนั้นไปอีก เจอมาเยอะฮะอันนี้ก็ต้องพูดดักไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองแจ้งลูกค้าดูว่าจอดแล้ว นะครับมันมีลูกยางกันกระแทกด้วยนะ กระยางกันฝุ่น ต้องจอดอีก1วันไหวไหมนะครับเพื่อรออะไรโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับ นะเป็น BENZ W 212ใช่ไหมไทเกอร์ลูก212ป่ะ212โอเคนะไทเกอร์กำลังเลื้อยอยู่ครับนะนั่ง ช่วยกันครับ ช่วยทำงานครับนะ ครอบครัวฮะระบบครอบครัวนะไม่ใช่ธุรกิจ ก็พยายามให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็มีหลายๆแง่มุมนะครับที่ผม ก็อยากจะพยายามบ่นนะหรือชี้แจงให้ทราบ นะบางครั้งท่านเป็นผู้ใช้อย่างเดียวนะครับท่านไม่ได้ มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ ในการที่อู่ต้อง ปฏิบัติงานนะครับหรือทำการเปลี่ยนอะไรให้ท่านนะครับเพราะนั้นจะได้เป็นข้อมูลไว้นะครับท่านจะได้ไม่ ไปรีบเร่งมากจนเกินไปในกรณีที่รถท่านต้องเปลี่ยนอะไรหลายตัวแล้วก็ต้อง เปลี่ยน ในจุดที่มันอยู่ลึกๆนะครับต้องถอดเยอะถอดหลายชิ้นนะเพราะนั้นเวลาก็ต้องหลั่นไป ตามจำนวนอะไรนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเยอะๆแล้วไปกำหนดเวลานะครับ ช่างก็ทำการ speed ครับ นะพอรีบเร่งมากก็ผิดพลาดนะความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเสียทั้งสองฝ่ายแหละครับอู่ทั้งอู่ก็เสียชื่อนะรถต้องกลับมา เช็คใหม่ส่วนท่านก็ต้องเสียเวลารอบที่2อีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะมันเสียทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่ดีแหละครับ นะเพราะฉะนั้นก็ลองไต่ตรองนิดนึงแล้วก็ หาข้อมูลให้รอบด้านนะอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเดย์ก่อนครับก่อนจบครับเดี๋ยวผมให้มาดูนิดนึงอันนี้ฮะ ที่4นะ รถเจ๊กุ๊กนะฮะผมกำลังรื้อเกียร์แล้วนะฮะ นี่ฮะถอดออกมาแล้วครับ นะถอดโช้คมาแล้วครับนะทั้งโช้คนะทั้งสองข้างแล้วครับนี่ฮะ กำลังเริ่มแหวกนะ นะเดี๋ยวเราจะเอาเกียร์ลูกนี้ลงครับเนี่ยทั้งลูกเลยฮะ ลงมาดูว่าลูกปืนเฟืองท้ายอ่ะมันเป็นตามด แล้วเกิดเสียงหอนขึ้นเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นตามดเล็กน้อยนะผมจึงยกขึ้นไปก่อน แล้วก็มีเสียงหอนที่ความเร็ว30 ถึง 40 เบาๆนะฮะ เรารับได้ฮะเราเลยขับมา3 ปีนะแต่ตอนนี้ก็คง มีเสียงหอนที่มันมากขึ้นนะครับเราจึงตัดสินใจถอดลงมาตรวจสอบดีกว่าครับ เดี๋ยวจะลุกลามไปหาเฟืองท้ายด้วยนะครับ นะไม่รู้ว่าเฟืองท้ายจะเป็นตามมดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองตรวจสอบดูครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมกำลังลื้อนะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยฮะผมเปลี่ยนสายแพรนะครับผมเขียนไว้เนี่ยฮะเปลี่ยนสายแพรนะครับวันที่9 เดือน 12 ปี 65เห็นไหม ผมเขียนไหมฮะล่าสุด นะฮะมีตัวเลขบอกเลยฮะเปลี่ยนสายแพรไปนะครับ ก็เดือน 12 66 12 67ก็ประมาณ2 ปีกว่านะเปลี่ยนสายแพรไปแล้ว2 ปีกว่าครับ เนี่ยครับตามตัวเลขนะที่เขียนไว้ นะสายแพรเนี่ยครับ นะก็เราจะมี book service ไว้ด้วยนะว่าเราเปลี่ยนอะไรไปเมื่อปีไหนนะ กิโลที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เราเดินตาม step ขั้นตอนนะครับเวลาซ่อมนะครับ เราไม่ได้ทำความ เคยชินนะหรือตามความรู้สึกมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่ห้วงเวลาและกิโลด้วย แล้วก็จากการตรวจสอบภาพที่เห็นนะครับต้องปรากฏนะว่ามันเสื่อมสภาพจริง นะเราจึงตัดสินใจยกเกียร์ลงครับนะ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับก็เราทำนี้ทุกคันแหละครับนะไม่ใช่ทำแต่รถเรานะ ก็ฝากนิดนึงท่านที่เพิ่ง เล่นรถเบนซ์นะ BM นะครับ2ยี่ห้อครับลองเข้ามาติดต่อผมได้นะครับ หากต้องการแบบสมบูรณ์นะครับไม่เร่งรีบมากนะ ต้องการคุณภาพครับมากกว่าความเร็วนะ เพราะนั้นก็ลองดูครับนะไม่เสียหายครับลองมาซ่อมกันเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ นะครับแล้วท่านก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นโอเคนะครับ หัวชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนำคลิปมาเสนออีกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ